ของคุณลูกค้าจะเป็นเลขที่นั่งหมายเลข5หมายเลข6นะคะโบกี้ที่7นะคะขบวน911 6โมงครึ่งนะคะเราเข้าไปด้านใน6โมง20 6โมงครึ่งขบวนของเราออกเดินทางนะคะสามารถเลือกหาของทานได้ในตรงนี้แล้วก็ห้องน้ำทางด้านโน้นนะคะคุณนะคะ
ฟรีใช่ไหมคะ
ตามอัธยาศัยได้เลยค่ะ ทางนี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่หัวหินสำหรับ One Day Trip จะไปไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ถึงแล้วรถไฟของเรา เดี๋ยวไปหาที่นั่งกันเลย ไปตอนนี้เราถึงนครปฐมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระปฐมเจดีย์กันใช้เวลาที่สถานีนี้ประมาณ 40 นาทีค่ะไปขออนุญาตเปิดแมส ด้านหน้าของเรานะคะ ก็คือพระปฐมเจดีย์ค่ะ หลังจากที่ลงสถานีรถไฟปุ๊บ ก็ไปไหว้พระกันก่อนเลย อยู่ที่นี่นะคะ ใช้เวลาประมาณ 40 นาที ก็ไหว้พระสักประมาณ 20 นาที หลังจากนั้นเนี่ย ก่อนที่จะขึ้นรถไฟอีกรอบนึงเนี่ย เราก็มาซื้ออาหารเช้ากันก่อน ตอนนี้มุ่งหน้ากันเลย ถึงวัดแล้วก็ต้องมาทำบุญถูกไหม ไปเที่ยวต่อไปซื้อข้าวกินกัน ไปเถอะขึ้นรถเล่นอยู่ได้ อันนี้ต้องเรียกว่าชีวิตบนรถไฟ <laughs> ชีวิตบนรถไฟ
แล้วประสบการณ์ที่หาไม่ได้นะ
ใช่แล้ว ถึงแล้วหัวหินเป็นถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยหอยติดหินหรือว่าติดฟัน เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อเดี๋ยวเขาจะมีรถตู้มาคอยรับเราด้วยนะคะพาไปไหว้วัดห้วยมงคลแล้วก็พาไปกินมื้อเที่ยง ตะกี้ก็ได้ขึ้นไปสักการะองค์หลวงปู่ทวด ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนี้เราก็จะไปเช่าของมาบูชากันเพื่อความเป็นสิริมงคลของเรา และแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน Memory House เป็นคาเฟ่ที่ใหม่ที่เขาว่าต้องมาเช็คอินนี่บริเวณรอบๆก็จะเป็นทุ่งหญ้าเต็มไปหมดเลย โคตรโชคดีอ่ะมาถึงปุ๊บใช่ป่ะเขาบอกว่าฝนมันจะตกหนักมากปรากฏว่ามันตกแป๊บหนึ่งแล้วพอเรามาปุ๊บมันเป็นปล่อยๆอ่ะตอนนี้เป็นโอกาสดีของเราที่เราจะได้ถ่ายทุ่งหญ้าของเราซึ่งตามที่เห็นเลย มันก็ยังโอเคนะมันเขียวๆ ค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่ที่อุทยานราชภัฏค่ะซึ่งณสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะมีองค์กษัตริย์ทั้ง7พระองค์จริงๆแล้วเราเนี่ยก็เคารพกษัตริย์ทุกพระองค์นะแต่ว่าด้วยพระราชวินิจฉัยขององค์ในหลวงรัชกาลที่9นะคะก็ได้วินิจฉัยแล้วว่าจะ เชิญเสด็จของกษัตริย์ทั้ง7พระองค์เนี่ยขึ้นอยู่บนแท่นจริงๆแล้วเขาก็จะเรียกตรงนี้ว่าบุรพกษัตริย์ซึ่งรวมถึงกษัตริย์ทุกๆพระองค์ในเมืองไทยโอ้ยพูดแล้วขนลุกแต่ว่าท่านก็เลือกแล้วว่า7พระองค์นี้จะสร้างเป็นอนุสรณ์สถานที่แห่งนี้ค่ะก็เดี๋ยวเราก็จะไปสักการะกันนะคะ โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส ที่นี่เขาเรียกว่าหาดสวนสนก็เป็นที่ที่คนไทยมาเที่ยวต่างชาติก็จะน้อยๆหน่อยนะก็ดูรอบๆอากาศก็หลังฝนตกเนี่ยบรรยากาศก็จะดี ดีเห็นไหม สำหรับวันนี้ขอจบทริปเลยดีกว่า One Day Trip ที่หัวหินนะคะเราก็สบายๆนั่งรถไฟมาไปไหว้พระปฐมเจดีย์เสร็จแล้วก็ไปวัดห้วยมงคลเสร็จแล้วก็กินข้าวเที่ยงหลังจากข้าวเที่ยงก็ไป Memory ไปร้านคาเฟ่ชิคๆน่ารักของที่นี่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปที่อุทยานราชภัฏหลังจากอุทยานราชภัฏเนี่ยเราก็มาที่หาดสวนสนเป็นอันว่าจบโปรแกรมนะคะแล้วก็หลังจากเสร็จตรงนี้เราก็ชิลๆสบายๆสักประมาณ 15-20 นาทีมาสูดบรรยากาศอันสดชื่นเนี่ยหลังจากนั้นก็ไปขึ้นรถไฟกลับบ้านถึงกรุงเทพโดยประมาณก็ไม่น่าจะเกินทุ่มครึ่งสบายๆสำหรับ one day trip ใครไม่มีเวลาแบบโห2วันฉันก็ไม่ไหว one day เราก็มีนะราคาก็ไม่แพงใครสนใจนะก็ติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ <laughs>
อิหยังวะ
ฮะ
อิหยัง
มัวได้ยื่นหัวออกมานอก เนี่ยนอกรถไฟ